มาต่อที่คู่ที่ 4 ของรายการครับ สี่พลังสอสละชีพครับฝั่งซ้ายมือครับนักชกจากเมืองดอกกระเจียวงามดอกกระเจียวงามชัยภูมิครับเจอกับเด็ดสอโชคมีชัยจากแดนใต้กระบี่ครับ กติกามวยไทย 112 ปอนด์ครับพี่น้องครับ เรทก่อนชกเจ้าเด็ดกางเกงสี ขาวดำเนี่ย ต่อ 19 ครับ มวยหน่อยๆบ่ต้อง สอยกันโดนย้อนกันโลดน้องเอ้ยซับซ้ายอีกทีเหรอ วางแข้งซ้ายไปโอ้ครับออกอาวุธได้ต่อเนื่องดีทางด้านของเด็ดครับขณะที่สี่พลังเองก็รอดักรอบวกอยู่แล้วปะนำเข้าไปหมัดซ้ายหมัดขวาศอกขวาขึ้น แหม จังหวะนี้ก็ถือว่าได้ลุ้นได้เชียร์ต่อยกันได้สนุกเลยครับ โอ้ย ดอกนี้ล้ม3ครับแต่กรรมการ นั่งคาบเจ้าสี่พลังครับ โอ้ดูครับ ถือว่าเดินต่อเนื่องครับแต่ขณะที่พอช่วงปลายไปแล้วเนี่ย เจ้าเด็ดก็ถือว่า เริ่มจะคุมจังหวะได้ดีกว่าครับ ในที่สี่พลังเองดูเหมือนว่าจะแผ่วๆไปในช่วงปลายๆครับ นี่ฮะ จับมาได้เด้งตีเข่าซ้ายกดขวางแล้ว การก็กดแยกออกมาครับ แหมพยายามเต็มที่ครับสำหรับเจ้าสี่พลังสอสละชีพครับ ช่วงท้ายๆไปปลายวางแข้งขวาคนขวาคืนแล้วก็จังหวะสับศอกก็สับศอกขวาอีกที จับมากด10 วินาทีสุดท้ายตีเข่าขวา แหม ความมุ่งมั่นความพยายามก็ถือว่าทำได้ดีครับสำหรับสี่พลังครับ แต่นั่นแหละฮะคะแนนเนี่ยไม่เอกฉันท์ครับ2-1 เสียงครับเป็นเจ้าเด็ดสอโช